กองทุนพลังงานนิวเคลียร์ Principal GCLEAN คำตอบที่ยั่งยืนสำหรับพลังงานสะอาดยุคใหม่ที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับ เอ ไอ ซึ่งต้องการปริมาณไฟฟ้าที่เสถียรและมหาศาล สร้างโอกาสเติบโตระยะยาวไปกับกองทุน Principal GCLEAN ที่จะขับเคลื่อนโลกอนาคตไปพร้อมกัน ในช่วง Morning Move วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับว่าเราจะก้าวเข้าสู่ยุคพลังงานนิวเคลียร์แล้วนะครับ Principal GCLEAN เทรนด์พลังงานแห่งโลกอนาคตจะมาตอบโจทย์แล้วก็เป็นโอกาสให้กับการทุนสำหรับนักทุนได้อย่างไรบ้าง วันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณกรกมลกิติพัฒนานนท์นะครับ Investment Strategist จากบลจ. Principal ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มสนใจนะครับเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์มากขึ้น แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งกระแสเป็นหนึ่งธีมนะครับที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ เกิดอะไรขึ้นครับทำไมตอนนี้ตลาดถึงกลับให้ความสนใจกับธีมพลังงานนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะคุณปั๊บค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกพลังงานเพราะว่าการความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วโลกเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วมากไม่ว่าจะจากการเติบโตของเศรษฐกิจหรือโดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะที่มันมาแรงสุดๆไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Cloud Data Center นะคะทุกอย่างเนี่ยก็ต้องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะมากแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่พลังงานแบบไหนก็ได้นะคะ ที่มันจะตอบรับตรงนี้เรานะคะเราต้องการพลังงานที่มั่นคงปล่อยคาร์บอนต่ำเพื่อรองรับการเติบโตได้อย่างยั่งยืนซึ่งถ้ามองจากเงื่อนไขทั้งหมดนี้นะคะตอนนี้เราก็ต้องยกให้พลังงานนิวเคลียร์ค่ะ เพราะมันตอบโจทย์ครบทั้งเรื่องความมั่นคงของระบบไฟฟ้าแล้วก็การลดการปล่อยคาร์บอนค่ะและตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นข่าวเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์มากมายเลยทั้งการกลับมาให้ความสนใจของหลายประเทศนะคะแล้วก็การลงทุนใหม่ๆแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาเทคโนโลยีที่ปลอดภัยขึ้นแล้วอะไรล่ะคะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ธีมพลังงานนิวเคลียร์น่าสนใจนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเริ่มกันที่สไลด์แรกกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองดูนะคะก็คือความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วโลกเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นอยากจะให้ลองดูที่กราฟทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะคะก็เป็นข้อมูลจาก
ครับ
ไอ อี เอ ที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ไฟฟ้าทั่วโลกตั้งแต่ปี สองพัน นะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ ด้วยจะเห็นได้เลยว่าปี สองพัน เนี่ยความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เทราวัตต์อาวแต่พอมาถึง สองพันสี่สิบ เนี่ยเขาคาดว่าจะพุ่งขึ้นไปเกือบ สามหมื่นแปดพัน เทราวัตต์อาวเลยค่ะก็เรียกได้ว่าโตมากกว่า สอง เท่าเลยก็ว่าได้ซึ่งประเทศที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักของการเติบโตนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นจีนแล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาด้วยค่ะ แล้วในขณะเดียวกันถ้าเรามาดูทางขวามือนะคะก็จะจะบอกว่าความต้องการไฟฟ้าในแง่ของ sector บ้างก็มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดพัน เทราวัตต์อาวเลยซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นจากหลายภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฟ้าในภาคขนส่งอย่าง อี วี Car หรือระบบทำความร้อนความเย็นในอาคารและรวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆอย่าง Data Center ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นค่ะ ทุกท่านเนี่ยคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า Data Center เนี่ยเป็นศูนย์ข้อศูนย์ข้อมูลที่มันจะต้องเปิดทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีวันหยุดเลย ซึ่งนั่นหมายความว่าต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ใช้แบบต่อเนื่องไม่มีพักเลยใช่ไหมคะ ภาพตรงนี้นะคะก็จะให้เห็นว่าเป็นข้อมูลจาก Bloomberg นะคะ ก็มีเป็นการคาดการณ์ว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าของ Data Center เนี่ยที่ใช้ เอ ไอ ทั่วโลกในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง ก็จะบอกได้เลยว่าเห็นได้ว่าตอนปี สองพันสิบหก นะคะ มันก็มีความต้องการที่อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ แต่พอ เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆเติบโตขึ้นเนี่ยความต้องการไฟฟ้าก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีเลย ทำให้เขามีการ forecast ว่าภายในปี สองพันสามสิบสี่ เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ เท่าของปัจจุบันเลยนะคะ ก็จะไปแตะที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เทราวัตต์อาวเลยค่ะ โดยประเทศที่ใช้ไฟฟ้าสูงสุดก็คือสหรัฐตามด้วยจีนแล้วก็ยุโรป ส่วนภูมิภาคอื่นๆเนี่ยก็มีแนวโน้มเติบโตชัดเจนเหมือนกันค่ะ และที่น่าสนใจเลยนะคะ ทางด้านขวามือ ก็คือถ้าเราเปรียบเทียบการใช้ไฟฟ้าของ อ่า Data Center ในปี สองพันสามสิบ เนี่ย จะใช้ไฟฟ้าได้เทียบกับประเทศใหญ่ๆ อย่างรัสเซียหรือญี่ปุ่นเลยนะคะ เรียกได้ว่า Data Center เนี่ยกำลังกลายเป็นผู้ผู้บริโภคไฟฟ้ารายใหญ่ของโลกก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ย พลังงานนิวเคลียร์ก็จะเป็นคำตอบสำคัญเลยค่ะ เนื่องจากสามารถผลิตไฟฟ้าได้ปริมาณมาก มีความเสถียรสูง ต่างจากพลังงานสะอาดประเภทอื่นๆนะคะ เช่นลมหรือแสงอาทิตย์เนี่ย ที่เขามีข้อจำกัดทางด้านความต่อเนื่องของการผลิตไฟฟ้าค่ะ ถัดมานะคะ ก็อยากจะหลายคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันสะอาดยังไงใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกเลยว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเป็นหนึ่งในพลังงานสะอาดที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เหตุผลหลักๆก็คือกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์เนี่ยมันปล่อยคาร์บอนต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับแหล่งพลังงานอื่นๆ ถ้าทุกท่านลองดูที่กราฟตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แค่ประมาณ สิบสอง กรัมซึ่งก็ถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับพลังงานจากถ่านหินหรือก๊าซธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าพลังงานนิวเคลียร์จะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนโลกไปสู่เป้าหมาย Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ได้อย่างจริงจังค่ะ เอ่อ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะกล่าวนะคะ ก็คือถัดมาเนี่ยก็อยากจะให้ดูว่าหลายประเทศเนี่ยเขามีการส่งสัญญาณสนับสนุนด้านกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐก็มีการต่ออายุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่งที่จะปลดระวาง รวมไปถึงประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหราชอาณาจักรหรือกลุ่มประเทศใน อี ยู ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยซึ่งเคยประสบ อุบัติเหตุโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนะคะ ก็มีแนวโน้มกลับมาสนับสนุนมากขึ้นเช่นกันค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าโลกเราเนี่ยกำลังมองพลังงานนิวเคลียร์ในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงด้านพลังงาน แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดคาร์บอน แล้วก็ขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ยั่งยืนค่ะ ขอยกตัวอย่างหน่อยนะคะว่าตัวอย่างโรงไฟฟ้าหลายแห่งในสหรัฐที่กลับมาดำเนินการอีกครั้งเนี่ยอย่างโรง Three Miles Three Miles Island นะคะที่เคยปิดตัวไปแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาพิจารณาเปิดใหม่โดยบริษัท Constellation Energy ในการจัดหาพลังงานสะอาดให้กับศูนย์ Data Center ของบริษัท Microsoft ค่ะและอีกหนึ่งโรงด้านล่างนะคะก็คือ Tara เอ่อ Tarrant Data Center Data Center นะคะก็ Amazon เนี่ยได้ทำข้อตกลงเพื่อซื้อพลังงานนิวเคลียร์จากโรงไฟฟ้านี้เพื่อให้กับศูนย์ Data Center ของเขาด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่สูงขึ้นโดยเฉพาะจากภาคเทคโนโลยีเนี่ยทำให้พลังงานสะอาดที่ปล่อยคาร์บอนต่ำแล้วก็ผลิตในได้ในปริมาณมหาศาลอย่างนิวเคลียร์เนี่ยกลับมาเป็นที่ต้องการอีกครั้งซึ่งก็ไม่ใช่แค่ภาคเอกชนเท่านั้นนะคะก็ภาครัฐในหลายๆประเทศก็เริ่มกลับมาสนับสนุนพลังงานนิวเคลียร์มากขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำตอบตอบคำถามคุณปั๊บนะคะว่าทำไมธีมพลังงานนิวเคลียร์ถึงมีความน่าสนใจมากในตอนนี้ค่ะ
ครับคุณกรกมลก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มการใช้พลังงานในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับก็มีความต้องการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีกระแสเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็ Data Center มาเป็นตัวเร่งครับนอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลหลายประเทศนะครับก็ให้นโยบายที่จะสนับสนุนการผลิตพลังงานโดยใช้พลังงานนิวเคลียร์เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยฮะทีนี้พอเราเห็นแนวโน้มเห็นเทรนด์ของความต้องการใช้พลังงานนิวเคลียร์เพิ่มสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนนี้ครับเอ่อมันเป็นประเด็นมันเป็นธีมการลงทุนได้ยังไงนักลงทุนจะสามารถคว้าโอกาสจากความต้องการการใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่เพิ่มขึ้นในตอนนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ขอสไลด์ขึ้น ขอสไลด์ค่ะโอเค
ครับ
อยากจะให้ดูหน่อยนะคะว่าจริงๆเนี่ยอยากจะโชว์ให้เห็นถึงแนวโน้มว่ามันจะเติบโตได้ยังไงในระยะยาวก่อนนะคะก็ถ้าทุกท่านได้ติดตามข่าวใหญ่ๆนะคะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยก็จะเห็นเลยอย่างข่าวแรกนะคะเป็นข่าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะที่มีการลงนามคำสั่งพิเศษ Executive Order ถึงสี่ฉบับที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์โดยทรัมป์เนี่ยกล่าวชัดเจนเลยว่า สหรัฐจะเพิ่มกำลังผลิตพลังงานนิวเคลียร์จากปัจจุบันหนึ่งร้อยกิกะวัตต์ให้สูงถึงสี่ร้อยกิกะวัตต์ภายในปี สองพันห้าสิบ ค่ะแล้วก็รวมไปถึงพร้อมที่จะสนับสนุนเทคโนโลยีเตาปฏิกรณ์รุ่นใหม่อีกด้วยค่ะถัดมาอีกท่านหนึ่งนะคะคุณคริสไรท์นะคะรัฐมนตรีพลังงานสหรัฐเขาเองก็มีการประกาศแผนที่จะเพิ่มคลังสำรองยูเรเนียมเชิงยุทธศาสตร์ด้วยเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าจากรัสเซียแล้วก็เสริมความมั่นคงทางด้านพลังงานนิวเคลียร์ของประเทศด้วยค่ะ ก็ทำให้ช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นบริษัทเหมืองยูเรเนียมแล้วก็ผู้ผลิตเชื้อเพลิงในสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นทันทีเลยค่ะและถัดมาหน่อยนะคะทางจากในสไลด์ทางด้านขวามือเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีการสนับสนุนจากบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Microsoft Meta หรือ Amazon นะคะก็มีการประกาศลงทุนในพลังงานนิวเคลียร์เช่นกันค่ะอาทิเช่นอย่าง Google นะคะก็มีการทำข้อตกลงกับผู้ผลิตผู้พัฒนาเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ชั้นสูงนะคะ Amazon เองก็มีการลงทุนห้าร้อยล้านดอลลาร์ในการพัฒนา Small Modular Reactor นะคะ แล้วก็รวมถึง Meta เองเนี่ยเขาก็เคยประกาศทำสัญญาซื้อขายไฟกับบริษัท Constellation Energy เพื่อซื้อเชื้อเพลิงพลังงานนิวเคลียร์จาก จากบริษัทนี้ด้วยให้กับศูนย์ Data Center ของเขาค่ะ นอกจากนี้อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะหยิบยกมาให้ดูก็คือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือความต้องการของแร่ยูเรเนียมนะคะที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่ายูเรเนียมเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับพลังงานนิวเคลียร์ก็ต้องบอกว่ายูเรเนียมเนี่ยแหละค่ะเป็นพระเอกของอุตสาหกรรมนี้เลยก็ว่าได้เพราะมันคือวัตถุดิบตั้งต้นหรือเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ค่ะดังนั้นเนี่ยพอความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะและพลังงานนิวเคลียร์ก็กลับมาได้รับความสนใจก็ไม่แปลกเลยค่ะว่าทำไมความต้องการยูเรเนียมเนี่ยจะพุ่งขึ้นตามมาด้วย จากข้อมูลที่เราหามานะคะก็จะเห็นได้ว่าแหล่งยูเรเนียมทั่วโลกนั้นเนี่ยค่อนข้างจำกัด โดยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแหล่งยูเรเนียมเนี่ยจะอยู่ในออสเตรเลียคาซัคสถานแล้วก็แคนาดาค่ะและถ้าเรามองในแง่ของ supply เนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างตึงตัวเพราะการเปิดเหมืองเนี่ยมันทำได้ยากใช้เวลานานแล้วก็ยังมีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยจึงมีการคาดการณ์ว่าตลาดยูเรเนียมเนี่ยจะอยู่ในภาวะขาดดุลไปจนถึงอย่างน้อยปี
ครับ
สองพันสามสิบ ค่ะซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนให้ราคายูเรเนียมเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นได้ในระยะยาวค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยก็จะตอบคำถามคุณปั๊บได้ชัดเจนเลยค่ะว่าอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมีแนวโน้มเติบโตได้ในระยะยาวจากทั้งนโยบายทางภาครัฐแล้วก็การลงทุนจากบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกค่ะ
ครับถ้าเกิดว่านักลงทุนที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับเพื่อรับกระแสกับเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ครับวันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยมาเจาะลึกกันกับกองทุน Principal GCLEAN นะครับว่ากองทุนนี้เนี่ยจะมาตอบโจทย์เรื่องของความต้องการการลงทุนนะครับในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์ได้ยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรู้จักกองทุนนี้กันหน่อยครับ
ค่ะ ขอสไลด์ขึ้นเลยค่ะโอเคค่ะก็จริงๆแล้วนะคะก็บลจ. Principal ของเรานะคะมีกองทุนที่ชื่อว่า Principal Global Clean Energy หรือ Principal GCLEAN นะคะที่ลงทุนผ่านกองทุนหลักที่ชื่อว่า VanEck Uranium and Nuclear etf ซึ่งกองทุนหลักนี้นะคะก็จะเน้นลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพลังงานนิวเคลียร์และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องและรวมไปถึงการทำเหมืองยูเรเนียมที่เป็นวัตถุดิบสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วโลกด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าลงทุนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครบวงจรของอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์เลยค่ะและที่สำคัญนะคะกองนี้เนี่ยมี track record ที่ยาวนานจัดตั้งกองทุนตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ก็ถ้าดูตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปด ปีส่วนขนาดกองทุนหลักนะคะก็ใหญ่มาก สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐดังนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนสนใจกองทุนที่เข้าถึงตลาดพลังงานนิวเคลียร์และยูเรเนียมในระดับโลกนะคะก็ลงทุนผ่านกองทุน Principal Global Clean Energy Principal GCLEAN ได้เลยค่ะ
ครับไปดูกันหน่อยฮะว่านโยบายการลงทุนของกองทุนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็รายละเอียดของกองทุนหลักนะครับมีกลยุทธ์การลงทุนแบบไหนครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ก็อยากจะให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่ากองทุนหลัก VanEck Uranium and Nuclear etf เนี่ยลงทุนในธุรกิจ แบบไหน ก็เรียกได้ว่าลงทุนได้ครบวงจรของอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์เลย ตั้งแต่ upstream ยัน downstream upstream นะคะก็จะเป็นธุรกิจต้นน้ำ ก็จะเป็นพวกการทำเหมืองแร่ยูเรเนียม การแปรรูป การเสริมสมรรถนะ ขณะที่ midstream นะคะเป็นธุรกิจกลางน้ำ ก็จะเป็นพวกการผลิตอุปกรณ์และเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ในขณะที่ downstream ก็เป็นธุรกิจปลายน้ำที่จะลงทุนพวกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นข้อดีของกองทุนหลัก VanEck Uranium and Nuclear etf เลยที่ลงทุนเนี่ยกระจายครบทั้งห่วงโซ่ทำให้ได้ประโยชน์จากการเติบโตของอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ในทุกมิติค่ะ ถัดมาเองนะคะก็อยากจะโชว์ให้เห็นถึงกลยุทธ์ของกองทุนหลักเรา VanEck Uranium and Nuclear etf นะคะซึ่งกองทุนนี้เนี่ยมีแนวทางการลงทุนแบบ Passive นะคะก็มีเป้าหมายเพื่อให้ผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับดัชนี เอ็ม วี ไอ เอส Global Uranium and Nuclear Energy Index ค่ะ ดัชนีนี้นะคะมีการคัดเลือกที่เข้มงวดมากๆค่ะ คือบริษัทเนี่ยจะถูกคัดเข้ามาเนี่ยจะต้องมีรายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์หรือยูเรเนียมอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องมีมูลค่าตลาดค่อนข้างสูงด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคง แล้วก็มีบทบาทในอุตสาหกรรมจริงๆค่ะ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือดัชนีนี้เนี่ยมีการจำกัดน้ำหนักของหุ้นแต่ละตัวไว้ว่าไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อป้องกันการไม่ให้เกิดการกระจุกตัวของหุ้นขนาดใหญ่นะคะ ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุนได้ดีเลยค่ะ และที่สำคัญดัชนีนี้เนี่ยมีการทบทวนเป็นรายไตรมาสเพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทเนี่ยอยู่ในดัชนียังบริษัทที่อยู่ในดัชนีเนี่ยมีคุณสมบัติตามเกณฑ์แล้วก็สะท้อนสภาพรวมของอุตสาหกรรมได้อย่างแม่นยำค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นว่ากองทุนนี้เนี่ยมีโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อเกาะกระแสการเติบโตของอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์และยูเรเนียมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับไปดูไส้ในไปดูพอร์ตการลงทุนบ้างครับว่าไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะครับกระจุกตัวหรือว่ามีการกระจายความเสี่ยงในประเทศไหนบ้าง sector ไหนรวมไปถึงหุ้นสิบอันดับที่กองทุนนี้นะครับไปลงทุนอยู่มีบริษัทอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราขอสไลด์นะคะ โอเค ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือพอร์ตการลงทุนของกองกองทุนหลักของเราอะนะคะ พอร์ตการลงทุนจะมีการกระจายในบริษัทจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเลย ถ้าก็จะนำโดยสหรัฐอเมริกา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แคนาดา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออสเตรเลีย เก้าเปอร์เซ็นต์ และอีกหลากหลายประเทศค่ะ นอกจากนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ซึ่งกระจายอยู่ใน สาม กลุ่มอุตสาหกรรมหลัก ก็ได้แก่อันแรกเลย Energy นะคะ ก็คือธุรกิจต้นน้ำที่เราบอกไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พวกนี้จะเป็นกลุ่มเหมืองแร่ยูเรเนียม มีความผันผวน แต่ว่ามีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงจากราคายูเรเนียมที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ อันที่สองเลยเป็น Industrial นะคะ ก็คือธุรกิจกลางน้ำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี exposure บ้างในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นพวก small modular reactor นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่ม upside จากนวัตกรรม แต่ก็ไม่ได้เสี่ยงจนมากเกินไป ในขณะที่ sector สุดท้ายก็จะเป็น utility เป็นธุรกิจปลายน้ำ มีน้ำหนัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่มีความมั่นคงสูง รายได้สม่ำเสมอ แล้วก็มีความผันผวนต่ำกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ากองทุนนี้เนี่ยมีจุดเด่นคือการ blend in ที่ลงตัวนะคะ ก็คือเน้นธุรกิจต้นน้ำเพื่อเล่นกับราคายูเรเนียม แล้วก็เสริมปลายน้ำเพื่อความมั่นคง แล้วก็เพิ่มกลางน้ำเนี่ยเพื่อเกาะเทรนด์เทคโนโลยี เอส เอ็ม อาร์ ที่กำลังมาแรงค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพอร์ตที่มีทั้งโอกาสการเติบโต แล้วก็ความมั่นคงในระยะยาวค่ะ ต่อมานะคะก็อยากจะโชว์ให้เห็นว่ากองทุนหลักของเราเนี่ยถือหุ้นโดยประมาณ ยี่สิบแปด หลักทรัพย์ ซึ่งล้วนแต่เป็นบริษัทชั้นนำจากทั่วโลกนะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมยูเรเนียมและนิวเคลียร์ เดี๋ยวขอหยิบยกตัวอย่างทั้งสามบริษัทนะคะ ก็
ครับ
อันแรกเลยทางซ้ายมือเนี่ย จะเป็นตัวแทนของธุรกิจต้นน้ำแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นบริษัทคามิโก้ก็เป็นหนึ่งใน บริษัทผลิตยูเรเนียมรายใหญ่ในโลกอะนะคะ โดยมีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศแคนาดา แล้วก็บริษัทเขาเนี่ยจะทำธุรกิจที่ตั้งแต่ค้นหาแล้วก็จัดสร้างเหมืองยูเรเนียมแบบครบวงจร แล้วก็มีการใช้เทคนิคพิเศษที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ถัดมาอันที่สองนะคะ ก็จะเป็นบริษัท บี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ที ก็เป็นตัวแทนของธุรกิจกลางน้ำนะคะ ก็ต้องบอกว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีประวัติยาวนาน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านจัดหาอุปกรณ์นิวเคลียร์ และก็เชื้อเพลิงให้กับรัฐบาลสหรัฐด้วย แล้วเขาก็มีการบริการภาคอุตสาหกรรมนิวเคลียร์เชิงพาณิชย์นะคะ นอกจากนี้เองเขาก็เป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็ก หรือที่เราเรียกว่า small modular reactor อีกด้วยค่ะ ถัดมาอันสุดท้ายก็จะเป็นตัวแทนของธุรกิจปลายน้ำนะคะ ก็คือบริษัท Conserva Energy นะคะ เขาเป็นบริษัทผู้ผลิตพลังงานปลอดคาร์บอนรายใหญ่ที่สุดในอเมริกา แล้วก็เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าหลายแห่งด้วย แล้วล่าสุดเขาก็มีการร่วมมือกับ บริษัท Microsoft ในการจัดหาพลังงานไฟฟ้าให้กับ Data Center ของ Microsoft นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นว่ากองทุนหลักของเราในลงทุนในบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์และยูเรเนียมทั่วโลกค่ะ
ครับ ทีนี้เรารู้จัก เอ่อ ไส้ในของการลงทุนไปแล้วนะครับ เห็นนโยบาย เห็นพอร์ตไปแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องของผลตอบแทนบ้างครับ ผลตอบแทนย้อนหลังในอดีตที่ผ่านมาของกองทุน Principal GCLEAN เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่า อ่า ผลตอบแทนของกองทุนหลักเราอะนะคะ ก็ VanEck Uranium and Nuclear etf เนี่ย ถือว่าให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นมากในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นปีนะคะ อ่า จนถึง อ่า สิ้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ผลตอบแทนเราอยู่ที่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ย้อนหลัง สาม ปีก็อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ครับ ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครเนี่ยที่สนใจจะลงทุนในกองทุน Principal GCLEAN ครับควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงมีมุมมองยาวแค่ไหนนะครับหรือว่าควรจะจัดสรรสัดส่วนของกองทุนนี้เนี่ยมาอยู่ในพอร์ตการลงทุนได้ยังไงครับ
ได้ค่ะ ก็กองทุน Principal GCLEAN นะคะ ก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยได้เข้าถึง เอ่อ อุตสาหกรรมนิวเคลียร์ที่มีรายได้มั่นคง แล้วก็มีแนวโน้มเติบโตในระยะข้างหน้า พร้อมกับศักยภาพของราคาที่ยังมีโอกาสบวกต่อได้อีก ก็เหมาะมากสำหรับนักลงทุนที่สนใจธีมพลังงานสะอาด แล้วก็พร้อมรับความผันผวน แต่ก็มีการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม โดยสามารถจัดพอร์ตให้มีสัดส่วนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ตามระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้นะคะ แต่ถ้าหากนักลงทุนบางท่านเนี่ยอยากเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าจะต้องเผชิญกับความผันผวนที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะเหมาะกับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูง แล้วก็สามารถจับจังหวะการลงทุนได้ดีค่ะ พูดง่ายๆคือกองทุนนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้ทั้งนักลงทุน
ครับ
สายระยะกลางถึงยาวที่ต้องการเกาะเทรนด์พลังงานสะอาด แล้วก็นักลงทุนสายเก็งกำไรที่มองเห็นโอกาสจากความเคลื่อนไหวของราคาในช่วงสั้นๆค่ะ
ครับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมครับมีช่องทางในการติดตามข้อมูลหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมของบลจ. Principal ได้ทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็หากถ้านักลงทุนสนใจนะคะ ก็สามารถลงทุนผ่าน Finnomena ได้เลย แล้วก็ เอ่อ ลงทุนโดยตรงกับ Principal Application แล้วก็ตัวแทนอื่นๆค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ อ่า เว็บไซต์ของ Principal ได้เลยค่ะ ก็เซิร์ชคำว่า GCLEAN ได้เลยค่ะ ก็จะเจอกองนี้ค่ะ
ครับมาดูคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาบ้างนะครับหลายท่านสนใจครับแต่อยากจะลงทุนในกองทุน rmf ครับตอนนี้เรามีนโยบายหรือว่าในอนาคตมีแผนเอ่อที่จะลงทุนในกองทุน Principal GCLEAN เนี่ยประเภทของ rmf ในอนาคตเรามีหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้มีช่องทางในการลงทุนแบบ rmf ด้วยไหมครับ
คือต้องบอกว่าตอนกองนี้ตอนนี้นะคะ ก็ยังเป็น อ่า กองที่ไม่ใช่เป็นกองภาษีค่ะ ยังไม่มี จะเป็นกองทุนทั่วไปอยู่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับถ้าเกิดมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทราบกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณกรกมลมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำแล้วก็มาเจาะลึกกองทุน
ค่ะ
Principal GCLEAN นะครับให้เราได้รู้จักกันนะครับก็เข้าไปดูข้อมูลของกองทุน Principal GCLEAN ได้นะครับที่ทางฝั่งของบลจ. Principal นะครับหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Finnomena ได้ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ